ソードアートオンラインインテグラルファクター。リンクスタート。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะเกม SAOIF นั่นเองนะครับ
これからどうする？
ก็อยู่กับการอัปเดต patch เนาะประจำวันที่ หก นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ ว่าวันนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็ส่วนของส่วนวันนี้นะครับก็จะมีส่วนของอ่าอีเวนต์นะครับมาทั้งหมด สอง อีเวนต์ด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นกิลแห่งกิลเนาะครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับกับอ่าเพิ่มนะครับโอกาสการ drop หินบอสเนาะเมื่อเราลง raid บอสนะครับในชั้นต่างๆ นั่นเอง และวันนี้นะครับผมจะมาบอกอ่า skill ตู้ธีมซัมเมอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วนของตู้การันตีสี่ดาวประจำอัปเดตมาให้เปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มส่วนของอีเวนต์ก่อนเลย ก็อยู่ส่วนของอีเวนต์แรกนะครับ อีเวนต์แรกก็จะเป็นส่วนของ Dungeon Raid Boss เนาะเพิ่มโอกาสการ drop หินบอสนะครับ ก็ส่วนของอีเวนต์นี้เป็นยังไง ก็คือเมื่อเราลง Dungeon Raid Boss นะครับตามที่ทางเกมเขากำหนดชั้นมาให้ เราก็จะได้รับของใน Dungeon Raid Boss ที่เราลงนั้นน่ะได้มากขึ้นนะครับ ก็ตามชั้นที่ทางเกมเขากำหนดมาให้นะครับก็ถามว่ามีชั้นอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือจะมีชั้นที่ สิบสาม นะครับ สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด เนาะ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ แปดสิบเอ็ด แล้วก็ แปดสิบห้า นั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนของชั้นเนาะที่ทางเกมเขากำหนดมาให้นะครับ ก็คือเมื่อเราลงอ่าส่วนของ Dungeon Raid Boss นะครับ เราก็จะได้รับของก็คือเป็นหินบอสนะครับมากขึ้นเนาะ ก็คือเป็นการเพิ่มอัตราการ drop หินบอสนั่นแหละ ในชั้นที่ทางเกมเขากำหนดมาให้แค่นั้นนะครับ ก็ส่วนของอีเวนต์นี้เนี่ยจะอยู่ถึง การอัปเดตครั้งถัดไปนั่นเองนะ อ่ะ อันนี้คือส่วนของครับนะครับในชั้นต่างๆเนาะก็ มาดูกันเอาเองได้นะครับผมในส่วนของการประกาศของเกมนะครับ ก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของกิลแห่งกิลนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ ยี่สิบห้า นั่นเองเนาะ ก็ส่วนของกิลแห่งกิลนะครับ รอบที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง รอบด้วยกันนะครับ ก็ส่วนของรอบแรกเนาะก็คือจะมาวันนี้นะครับ ก็คือวันที่ หก นั่นเองนะครับ จนถึงวันที่ สิบสาม นะครับ ตัวของรอบที่สองเนี่ยก็คือจะมามาวันที่ สิบสาม นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนของระยะเวลาของอากิลแห่งกิลนะครับ ก็คือจะมี สอง รอบเนาะนะครับ ก็คือวันที่ หก กับวันที่ สิบสาม นะครับ ก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะ ก็ลงได้เฉพาะคนที่มีกิลเท่านั้นนะครับ ส่วนของแรกนะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นหมวกกับผ้าคลุมนะครับ ก็คือจะเป็นสีฟ้านั่นเองนะอ่ะส่วนของค่า stat นะครับ อันนี้คือส่วนของค่า stat นะครับของอ่าของแรกนะครับในรอบนี้นะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็มาดูได้นะครับ อืม อ่าโอเค ก็อันนี้คือส่วนของการจัดอันดับก็จัดอันดับอยู่เหมือนเดิมนะนะครับ ก็ใครที่ได้ที่ หนึ่ง ที่ สอง แล้วก็ที่ สาม เนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้รับส่วนของอ่าเรียกว่าเป็นบ้านใหม่นะครับ เป็นบ้านกิลด์ใหม่เนาะก็คือจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเท่ดีนะอืมนะครับ อ่ะส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของการจัดอันดับ ranking นะครับ ก็ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ก็จะได้รับเพชรที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้พวกป้ายฉายาด้วยนะครับนะอ่ะโอเค ก็มีถึงที่ หนึ่งร้อย นะครับ ก็ใครที่มีกิลด์แล้วอยากได้ส่วนของอ่าเรียกว่าบ้านหลังใหม่นะครับ ให้กับกิลด์เนาะท่านผู้ชมก็ต้องทำให้ได้ถึงที่หนึ่งอ่ะ อืม ท่านผู้ชมถึงจะได้นะครับผมนะอ่ะโอเค อันนี้คือส่วนของอ่ารางวัลของกิลด์นะครับ ส่วนบอสที่เราจะเจอก็คือจะเป็นบอสโครงกระดูกตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นบอสเรียกว่าเป็นบอสยมทูตนะครับนะถือเคียวด้วยเนาะนะครับ ก็จะเป็นบอสตัวนี้นั่นเองนะครับ บอสตัวนี้จะแพ้ ธาตุน้ำนะครับ ก็คือ skill ธาตุน้ำนั่นแหละนะครับ ใครที่มี skill ธาตุน้ำเยอะๆ บอสตัวนี้ก็จะแพ้นะครับผม อ่าโอเค อันนี้คือส่วนของ buff นะครับที่เราจะได้เริ่มเนาะ ก็คือจะเป็น buff เพิ่ม defense นะครับให้กับตัวเองนะครับผม อ่าโอเค อันนี้คือส่วนของ dungeon กิลแห่งกิลนะครับ ก็ อ่าสำหรับคนที่มีกิลเท่านั้นเนาะถึงจะเล่นได้นะครับนะสำหรับ dungeon นี้นะครับผม ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของกาชานะครับ ก็ตู้ที่ผมจะมาบอก skill นะครับในคลิปนี้เนาะก็จะเป็นตู้ธีมซัมเมอร์นั่นเองนะครับ ก็ตู้ธีมซัมเมอร์เนี่ยเพิ่งออกมาประมาณ ห้า วันที่แล้วนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาบอก skill ของตู้นี้กันดีกว่าว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับ และแต่ละ skill เนี่ยทำอะไรได้บ้างเนาะก็สำหรับตู้นี้นะครับจะการันตีอยู่ที่สาม step นั่นเองนะครับ ตู้นี้มี skill อะไรกันบ้างนะครับ ก็ skill แรกเลยเนาะก็คือจะเป็น skill ขวานนะครับ เป็นขวาน Connect Continue นะครับ skill ที่ สอง ก็คือ skill ดาบเดี่ยวนะครับ ดาบเดี่ยวก็คือจะเป็น mod skill เนาะ skill ต่อไปก็คือจะเป็น slot buff นะครับ slot buff ก็จะเป็น slot buff ธรรมดานะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นค้อนนะครับ เป็นค้อน awake เนาะอ่ะก็ส่วนของตู้นี้นะครับจะหมดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะเดือนกรกฎาคมนะครับ ตอนเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับ ก็อันนี้คือวันหมดเวลาของตู้นี้นะครับอ่ะส่วนของ skill นะครับ แต่ละ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะก็ส่วนของ skill แรกเลยนะครับ ก็คือจะเป็น skill ของรีฟาครับรีฟาก็จะเป็นขวานเนาะเป็นขวานธาตุลมนะครับ เป็น Connect Continue นะครับ skill ทำอะไรได้บ้างครับ ก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff เมื่อ skill นี้โจมตีโดนศัตรูจะได้รับ buff ลดค่าความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เมื่อโดนศัตรูโจมตีผลของ buff นี้จะหายไป Connect Continue ของ skill รีฟาก็คือเพิ่มพลังโจมตีต่อการใช้ skill Connect Continue เท่ากับ สองพันห้าร้อย ห้าพัน เจ็ดพันห้าร้อย เมื่อศัตรูติดเบรกนะครับ อันนี้คือ skill ของรีฟาเนาะก็ skill ของรีฟาเนี่ยเหมาะสำหรับการเอาลงบอสมากๆนะครับ เพราะว่าด้วย skill Connect Continue ของรีฟามันเนี่ยคือมัน มีการเพิ่มพลังโจมตีตามการใช้ Connect Continue เนาะเมื่อศัตรูติดเบรกนะครับ อันนี้คือส่วนของที่ทำให้สกิลของรีฟาอันเนี้ยนะครับสามารถลงส่วนของบอสได้นะครับ ก็ใครที่ยังขาดพวกแบบสกิลการลงบอสอยู่นะครับสกิลรีฟานี้ก็ว่าเป็นสกิลที่ดีนะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอามาแค่ลงบอสอย่างเดียวอ่ะคือผมให้แค่ประมาณกลางๆพอนะครับนะสำหรับสกิลรีฟานี้นะครับผมเพราะว่ามันมีแค่ buff ลดค่าความเสียหายแค่นั้นนะครับผมนะแล้วก็สกิลรีฟาเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกใช่ไหมคือมันมันต้องให้บอสอะติดเบรกด้วยนะครับสกิล Connect Continue เนี่ยถึงจะใช้งานได้ดีอันนี้คือสกิลของรีฟานะครับ ก็สกิลต่อไปเนาะก็คือจะเป็นสกิลของยูกินะครับยูกิก็จะเป็นดาบเดี่ยวธาตุน้ำนะครับเป็นมอสสกิลเนาะสกิลทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์จำนวน สอง ครั้ง ให้กับศัตรูหนึ่งตัว โบนัสเมื่อใช้สกิลธาตุน้ำสกิลนี้จะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่สกิลของยูกิสามสกิลหรือมากกว่า จะได้รับพลังโจมตี หนึ่งพัน หน่วยนะครับอันนี้คือสกิลของยูกิเนาะก็ถามว่าดีไหมส่วนตัวคิดว่าให้ประมาณกลางๆพอนะเพราะว่ามันเป็นอ่าสกิลมอสสกิลแบบธรรมดานะนะครับผมอ่าโอเคก็ให้ประมาณกลางๆพอนะครับส่วนต่อไปก็คือจะเป็นสกิลของซาจิเนาะซาจิก็จะเป็น slot buff นะครับสกิลทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทะเลอันสวยงามเมื่อโจมตีด้วยสายค้อนขวานโล่ตนเองจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกแปดร้อยหน่วยเบรกก็คือเมื่อศัตรูติดเบรกตนเองจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือสกิลของซาจิเนาะ ก็สกิลของซาจิก็แน่นอนนะครับ สามารถเอาไปลงบอสได้นะครับ แต่ว่าด้วยการกำหนดของไอ้สกิลเพิ่มพลังโจมตีของซาจิเนี่ย คือผมมองว่ามัน ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่เล่นสายค้อนกับสายขวานนะอืมให้ประมาณกลางๆพอนะครับนะสำหรับสกิลซาจิอันนี้ ส่วนของสกิลต่อไปนะครับก็คือจะเป็นสกิลของน้องโคฮารุนะครับโคฮารุเนี่ยก็จะเป็นค้อนธาตุน้ำนะครับเป็นค้อน Awake นะครับสกิลทำอะไรได้บ้างครับก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff ก็คือเพิ่มอัตรา critical เล็กน้อยต่อ เอช พี สูงสุดของเราเป็นเวลา สามสิบ วินาที Awake skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม Rest จะเพิ่ม crit damage อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือสกิลของโคฮารุเนาะอันนี้คือสกิลของตู้ทั้งหมดนะครับที่มารอบนี้เนาะก็ถามว่าน่าเปิดหาไหมส่วนตัวคิดว่าตู้นี้เนี่ยคือมันเป็นตู้สำหรับการลงบอสนะครับนะสำหรับตู้นี้เนาะก็ใครที่อยากจะมาเปิดก็มาเปิดได้นะคือแบบใครที่เป็นแบบสายแบบสายล่าบอสอะตู้นี้ก็มาเปิดได้นะครับแต่ว่าส่วนใครที่อ่ามีสกิลแบบว่าตีกับบอสเยอะๆแล้วนะครับตู้นี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับผมก็ข้ามได้ก็ข้ามเลยนะครับนะสำหรับตู้นี้นะครับผมนะอ่ะโอเค ก็สำหรับการอัปเดตนะครับก็จะมีเท่านี้เนาะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดติดตามเนาะเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า